หนุ่มโฟร์ท ณัฐวรรธน์นะครับ เจ้าตัวได้อัพรูปลง IG คือโพสต์นี้เนี่ย เรียกได้ว่าหล่อแล้วหล่ออีกหล่อต่อหล่อไปอีกพันชาติ คือเอาจริงๆไม่ได้มีแค่คำว่าหล่อเท่านั้นนะ มันยังมีคำว่าน่ารักคำว่าน่ารักตามูตามีเอ้ย คือเอาจริงๆเรียกได้ว่าหล่อครบเครื่องเรื่องต้มยำจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นมีความหล่อความน่ารักเอ่ยโดยโพสต์นี้เนี่ยหนุ่มหล่อท่านนี้หน้าตาน่ารักคนนี้เนี่ย เจ้าตัวก็ได้ถ่ายรูปอยู่บนตึกสูง มาพร้อมกับการใส่แว่นตา โอ้ยพูดไงดีวะ เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ เราไปส่องคอมเมนต์กันเลยดีกว่า ซึ่งโพสต์นี้เนี่ยก็มีแฟนคลับชาวเน็ต ทั้งชาวไทยและต่างประเทศเลยนะ คอมเมนต์ว่าน่ารักเกินเรื่อง ไม่เคยผิดหวังในความน่ารัก น่ารักขนาดนี้ เด็กแว่นที่จริงใจ ภูมิใจมาก หล่อมากรักมาก หล่อมากเท่าทะเลอันดามัน มุจุบึบบึบ ยิ่งโตยิ่งหล่อครับ อยากตากแดดต้องใส่แว่นตา ถ้าอยากให้เธอหันมาต้องทำยังไง เฮ้ย อะไรอะคือก็เรียกได้ว่าโพสต์นี้ของหนุ่มน่ารักคนนี้เนี่ยทำเอาชาวเน็ตเนี่ย จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย คือเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่แบบนั่งมองรูปมาสักพักละ ก็เอาเป็นว่าหล่อน่ารักครบเครื่องจริงๆครับ หนุ่มคนนี้ปังๆลูก